นะครับ เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่าง
ดีไม่พอ และบางทีฉันไม่พร้อมจะยอมรับใครให้เดินเข้ามาดูแล สักวันหนึ่งฉันจะดีให้พอ และในวันที่ฉันพร้อมจะยอมรับใครมาเดินคู่กันตลอดไป ที่ฉันต้องทำอย่างนี้ฉันก็พูดไม่ตรงกับใจเพราะฉันต้องพูดให้ตรงกับใครหรือเพียงต้องพูดตรงๆออกไปเท่านั้นพอจะทำยังไงกันดี คิดไม่ออกสักวิธีเอาเป็นว่าฉันยอมโดนประณามไม่ใครจะว่ายังไงก็ตามไม่ใครจะว่าเป็นนันตพานก็ไม่เป็นไรฉันพร้อมจะยอมรับมันไม่ได้เป็นคนเลวไม่ได้เป็นใครก็คนมันเป็นอย่างนี้ตั้งนานไม่คิดที่จะจริงจังก็ไม่อยากทำร้ายใครไม่ได้คิดว่าจะอย่างนั้นหรือว่าจะทำร้ายใครแต่ฉันก็ใจร้ายฉันก็ใจร้ายจะทำให้แต่ว่าในใจอยากจะทำร้ายคนเดียวไม่คิดที่จะจริงจังเพราะไม่อยากทำร้าย